สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเป็ดจะมาบวกเลขให้ดูค่ะ ข้อหนึ่ง สี่สิบเก้าบวก ยี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ เท่าไหร่ เก้าบวกหนึ่ง สิบ เขียนศูนย์ทดไว้หนึ่ง สี่บวกสอง หก หกบวกหนึ่ง เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ข้อที่สอง สามสิบแปดบวก สามสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบแปด บวก สามสิบสอง เท่ากับ เท่าไหร่ แปดบวกสอง สิบ เขียนศูนย์ทดไว้หนึ่ง สามบวกสาม หก หกบวกหนึ่ง เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ข้อที่สาม ยี่สิบเจ็ดบวกหกสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด บวก หกสิบเจ็ด เท่ากับ เท่าไหร่ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ เขียนสี่ ทดไว้หนึ่ง สองบวกหก แปด แปดบวกหนึ่ง เก้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ ข้อที่สี่ สิบหกบวก เจ็ดสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ สิบหก บวก เจ็ดสิบห้า เท่ากับ เท่าไหร่ หกบวกห้า สิบเอ็ด เขียนหนึ่ง ทดไว้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด แปด แปดบวกหนึ่ง เก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ห้า สามสิบห้าบวกสี่สิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ สาม สามสิบห้า บวก สี่สิบแปด เท่ากับ เท่าไหร่ ห้าบวกแปด สิบสาม เขียนสาม ทดไว้หนึ่ง สามบวกสี่ เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง แปด แปดสิบสาม แปดสิบสาม ข้อที่หก เจ็ดสิบสี่บวกสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบสี่ บวก สิบแปด เท่ากับ เท่าไหร่ สี่บวกแปด สิบสอง เขียนสองทดไว้หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่ง แปด แปดบวกหนึ่ง เก้า เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง ข้อที่เจ็ด แปดสิบเอ็ดบวกสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ด บวก สิบสาม เท่ากับ เท่าไหร่ หนึ่งบวกสาม สี่ เขียนสี่ แปดบวกหนึ่ง เก้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ ข้อที่แปด สี่สิบห้าบวก สี่สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบห้า บวก สี่สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ ห้าบวกหก สิบเอ็ด เขียนหนึ่ง ทดไว้หนึ่ง สี่บวกสี่ แปด แปดบวกหนึ่ง เก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ข้อที่เก้า สามสิบสี่บวกห้าสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบสี่ บวก ห้าสิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ด เขียนหนึ่ง ทดไว้หนึ่ง สามบวกห้า แปด แปดบวกหนึ่ง เก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ข้อที่สิบ สี่สิบแปดบวก สี่สิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบแปด บวก สี่สิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ แปดบวกเก้า สิบเจ็ด เขียนเจ็ด ทดไว้หนึ่ง สี่บวกสี่ แปด แปดบวกหนึ่ง เก้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยครับน้องโอเปก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
เย้